ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นโมเกมมิ่งเองเช่นเคย เมื่อตาที่แล้วเราโดนยำเละเลย แล้วตีนี้ คลิปนี้อาจไม่ใช่อากัสครับ เดี๋ยวรอดู ตัวที่ผมอยากเล่นในตอนนี้คือตัวนี้ครับ คาเอลาเนี่ย ไอเนี่ยตัวคาเอลานี่แหละ เดี๋ยวผมมา จัดเซตท
I'm coming in like a shooting
ี่ เหมาะกับผมดีกว่า <laughs> เชิงนั้นดีกว่า SP สูงสุดเพื่อ5แต้ม โจมตี 10% ได้รับ การโจมตีแบบ ประยุกต์ ผมกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับพวก Emblem ครับ ว่าผมจะใช้อันไหนดี เพราะฉะนั้นแล้ว ตามที่ผมถนัด ผมจะเลือกตามที่ผมจะใช้นะ บันทึกอันนี้ไว้งี้ เป็น emblem เกาะ ส่วนรองเท้านี่ ปฏิแค่ที่พลังการป้องกันกายภาพ กายภาพ เวท โจมตี เราควรเอาโจมตีสักชิ้นไหมตัวเนี้ย ไม่รู้ลองเอาแบบนี้ไปเล่นก่อน เราเอาฟิกเกอร์ไปนะครับ คาเอลา ไปลุยกันในแรงครับ ตาที่แล้วเราเล่นอากัสโดนยำเละเลย เละยิ่งกว่าขี้ เก็บ4ตาย11ช่วยเพื่อน4คิดดู ตาย11หรือเท่าไหร่นี่แหละ ตายเยอะมาก ฝ่ายตรงข้ามเขาเกิดจัดๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วพักอากัสมั่งครับ อากัสหลายทีแล้ว อะไรเนี่ย
Your team is banning.
ยังไงอ่ะ อ๋อ น้ำ มีน้ำเยอะ ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าแพ้อะไร เพราะฉะนั้นแล้ว แบนตัวที่กูเกลียด ซีซี่นั่นเอง แบนตัวเชี่ยนี่ซะ แล้วมึงจะเล่นง่ายขึ้นเยอะ <laughs> แม่งเข้าถึงตัวมันยากมากเลย
Your team is banning.
ไม่เพื่อนไม่สลับ ไม่แบนก็ไม่เป็นไรเพื่อน <laughs> ตูหาซีซี่ไม่เจอ ไม่ใช่สิ อะไรนะ ใครล่ะ
Your team is picking.
หาไม่เจอหรือกูตาบอดวะเนี่ย ไอ้นี่ไง ใครล่ะ <laughs> เจอละ อยู่ข้างล่างสุดเลย
I have a heart of light.
The enemy is picking.
Therefore, I do not fear the darkness.
Ready, go!
บอสแมป
No one can escape my iron fist.
Please pick a hero.
บาย
My tail's been itching for a real fight.
นี่แหละตัวที่เราจะเล่น <laughs> ผมไม่ร
My magic flows as
ู้ วิธีการแก้
The
freely as the
ทางหรือ
enemy is
wind.
อะไรนะ
picking.
Light will fall prey to shadow.
อ้าว อากัส ยังหยิบอากัสมาเลยเหรอพี่ แมลงสาบแห่งยุค ผมไม่เล่นมันก็เล่น <laughs> แมลงสาบ ดูเหมือนว่าทีมเขาจะรู้การดาบแก้ทางนะ
Love outshines the golden
มันเลยแบนมา
Your team is picking.
crown.
มันแบนไอตัวไฟกับตัวน่ะ
Hana
มันต้องอยากจะเล่นอากัสแน่นอนแหละ
Sanjo.
เพราะผมก็เกลียดมันสองตัวเช่นเดียวกัน เริ่มถึงไอซีซี่นั่นด้วย เกลียดมากๆเลยด้วยแหละ เวลาเจอหยิบอากัสมาแล้วไม่เจอพวกมันน่ะ 3-4 ตัวเลยแหละที่ เกลียดอ่ะ
I fear no kraken, for I
The enemy is
ต้นเกมนะแต่
am the invincible
picking.
late game มาเถอะ
Lancelot.
1-1 ได้หมด ขอแค่มึงอย่ามาลุม
So, who's next?
อภิมหาซีซียัดหน้ากูก็พอ <laughs> เกลียดอย่างเดียวคืออภิมหาซีซียัดหน้านี่แหละ ปัดตายทุกที ซีซีบางทีแม่งก็เยอะเกิน ตัวทั้งทีมมันแม่งมีแต่ที่สี่ <laughs> แล้วกูจะเล่นยังไง โดนตันรัวๆเลย เล่นไม่ได้กะปี้เลย <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วตานี้หวังว่าคงไม่โดนมหาซีซีก็แล้วกัน ซันป่า อากัสน่าจะมา อ๋อ ส่วนไอฮาร์ดี้ไปโรมแน่นอน บาดันเนี่ย บาดัน อาบัง <laughs> บาดันบาดั้งกลายเป็นอาบังไปแล้ว
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
เยี่ยม
If you insist on...
Understood.
<laughs> I could beat them all with just my tail.
Request backup!
AOE
The fist that breaks waves
โอ้โหมันเขียนได้ ชัดเจนมากเลย
can also be the gentle touch that heals others.
AOE CC โอ้โห ชัดเจนมากพี่ โดนตด
Test me, I dare you.
โอ้เชิดแม่มึงมาสองตัว
Enemy not taking
Beware of falling.
ทำไมพวกมึงชอบมายำเลน ชอบมายำตีเลนกูจริงว่าเนี่ย
Silly humans.
มึงมาอยู่กันไปกันสองตัว ความสุขเหรอเพื่อน
Bananas need to be peeled? Obviously. Everyone knows that. This tail is a blessing from the sea. This body, a gift from the land.
กูไม่มีความสุขนะเพื่อน
Having hands sure is handy.
มึงมาลุมกู สองตัวแบบเนี้ย
Arguing is so pointless. I just let my tail do the talking.
เอาแม่งยังโดนอีก
I'll crack you like a coconut.
First blood.
My ancestral power has a mind of its own, seeking out those in need.
ทีมได้ first blood ตานี้น่าจะพอเล่นได้อยู่แหละผมอะถ้าเกิดไอ้พวกเชนี่มันไม่มาสองตัวอย่างที่กูเห็นเนี่ย
There's no backing out now.
เห็นมันอยู่ในพุ่มนะเพื่อน
An enemy has been slain.
Wave breaker! Uh-uh! You're going nowhere.
<laughs> กูเห็นเพื่อนแองสองตัวกูจะไปสู้ยังไง damage กูก็ไม่ได้อุบาทชาชั่วอะไรขนาดนั้น
An ally has slain the turtle.
ตัวกูเน้นถึกแล้วก็ต่อ damage เรื่อยๆอะ
An enemy has been slain.
คือคุณพี่จะไม่เอาตัวอย่างอื่นมั่งมามั่งเหรอ
Done playing around? Light! Sir! Test me, I dare you.
โอ้โหผมไม่น่าสู้ได้หรือสู้ได้วะกูตัวกูหิวอุบาทมากเลยโอ้โห
Still got
หมัดต่อยหมัด
fight left in me.
หมัดต่อยแล้วมันหมัดหนักกว่าวะ
Has been slain. Double kill.
That didn't hurt.
จะดูมันว่ามันจะหมัดหนักกว่าหมัดเรานะ
I was distracted. Understood.
โอ้แบตกูใกล้หมดแล้วด้วย 3 ทุ่ม 32 นาที เย้ นอนดึกเยอะกรู
Arguing is so pointless. I just let my tail do the talking. Initiate retreat. I'll crack you like a coconut.
ขอฟื้นฟูก่อนเพื่อน
You're going nowhere.
<laughs>
Request backup. Killing spree.
ยังไงผมก็มีฟิกหนีอยู่ ไม่ค่อยกลัว ตอนเนี้ย
My ancestral power has a mind of its own, seeking out those in need. Sir!
ไอ้แบบ นี้กูกลัว
There's no backing out now.
An ally
<laughs>
has slain the turtle.
Beware of falling coconuts.
อ่า
<laughs> Silly humans. Tsunami slam! Done playing around? My turn.
ตีแรงมากพวก
Bananas need to be peeled? Obviously. Everyone knows that.
ผมถ้าซื้อเกาะ
If you insist on fighting together,
เยอะๆเพื่อได้ผมตัวผมไม่ได้ถึงจะได้ยืน นาน
just don't get in my way.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Surge! You're going nowhere.
Our turret has been destroyed.
The fist that breaks waves can also be the gentle touch that heals others.
An enemy has been Unstoppable! Double kill.
มันก็ได้ไปช่วยเพื่อนเลย
You destroyed
เวลาเล่นเกมแนวบูบ้าอย่างนี้นะผมชอบโดนลุม แล้วก็เป็นอะไรกับเกมแบบเกมแนวแบบยังไงเดีย
Godlike.
Kill. Well played.
ทั้งแนวยิงทั้งอะไรอ่ะผมชอบตัวตกเป็นเป้าเรื่อยเลยแบบ เป้าลุมยำตีเนี่ย
This tail is a blessing.
อือหือ
You have been slain.
ฟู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 
Superb control.
Killing spree. Ally has
Retreat from the turtle!
Shut down. Attack the turtle. Legendary.
เอามันให้ได้เพื่อน นั่นแหละ
Every battle makes me stronger. Wave breaker!
แต่ผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเน้นแบบฆ่านะ ถ้าเกิดไม่ได้เล่นตัว damage แบบจ๋าๆเลยอะจะเน้นแบบดันป้อมซะมากกว่า ผมไม่รู้นะว่าแนวเล่นของผมนี่มันจะไปแบบ
Coconut.
ติดต่อมความอยากฆ่าของใครหรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมชอบเล่นแบบ
If you insist on fighting together, just request get in my way.
Shut down.
Surge! This tail
ผมไม่รู้นะ skill มันทำยังไง
a gift from the
combo ยังไงอะ
An ally has slain the turtle.
โอ้โห เล่นล่าง เล่นล่างเพียบเลย ใครไปก็ไปเด้อ ตูบอกไปแน่นอน
The fist that breaks waves can also be the gentle touch that heals others. Arguing is so pointless.
ดูเล่นล่างดิ
I just let my tail do the talking.
ที่ชุมนุมพวกมันหรือไงกันฮะ ดันเลนพวกดันเลน ดันเลนต่อไป โอ้โห
You destroyed the turret.
Everyone knows that.
Your turret is under attack.
Beware of falling coconuts. <laughs> Silly humans! Ow! Surge! Arguing is so pointless. I just let my tail do the talking.
Ally has
There's no backing out now.
อืม
Done playing around?
Ally has been slain.
My turn.
An enemy has been slain.
ตัวผมมันต่อยรัวแปลกๆ <laughs> เริ่มเข้าใจ mechanic การเล่นมาแล้ว คือกด skill มั่วๆไปก่อน
The fist that breaks waves can also
Ally has been slain.
อือหือ
You have been slain.
มันเอาลิงมาแก้ทางผมดีกว่า ผมจับยกตัวทุ่มทีไรลิไปมักจะไปจับทุ่มไอ้ตัวท่านของลิงอ่ะ ถ้าเกิดไม่จังหวะดีๆอ่ะ ไม่จับร่างโคนให้มันทุ่มเสีย
Been slain.
That didn't count. I was distracted.
ภาษาไทยพวก แม้มึงจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกูจะพูดภาษาไทยเหมือนเดิม
Our turret has been destroyed.
คำพูดที่ผมชอบเล่นเกมแนว MOBA ที่มันมีภาษาที่ไม่ใช่ภาษาไทยอ่ะ ภาษาไทยพวก
Our turret has been destroyed.
<laughs> บีบแต่อะไรลูกเพ่
Wave breaker!
You have been slain.
โอ้โห
An enemy has been slain.
ถึงแม้ว่าสิ่งที่ผมพยายามจะทำมันไม่ได้วะ
Okay.
ดูเหมือนว่าครั้งนี้จะไม่ประสบความสำเร็จครับ กับเซตที่ผมพยายามสร้างขึ้นเอง ผมเป็นคนที่ไม่ซีเรียสอะไรมากเกี่ยวกับเกมครับ เพราะฉะนั้นแล้ว
Every battle makes me stronger.
ชอบอยากลองแบบของแปลกๆใหม่ๆ <laughs> ตัวที่มันไม่ควรจะจับมาเป็น damage เงี้ย <laughs> กูก็จะจับมายัด damage ใส่มัน
Down. Enemy has been slain.
See? Size doesn't matter.
Double kill.
ไก่ปู
Killing spree.
Out. Test me, I dare you.
Wave breaker! If you insist on fighting together, just don't get in my way.
Follow Lord. Follow Lord. Follow Lord. Your team destroyed a turret. Your team destroyed
อือหือ
Slain.
จับมันทำซีซีไม่ทันอากัสอะ
Has been slain.
ต้องจัดซีซีก่อนที่มันจะอมตะกลายร่างเป็นแมลงสาบอะ แต่เกิดงานมันค่อนข้างที่จะยากเลยแหละ
An enemy has been slain. Mega kill.
โอเค อย่างน้อยเพื่อนเราก็เก็บมาได้ โดยที่เราโรมมิ่งแบบดีๆนี่เองเก็บศูนย์ตายห้าช่วยเพื่อนห้าแม่แท้งดีๆนี่เอง ใช่ครับผมชอบ แล้วเข้าไปรับตีน
That didn't count. I was distracted.
ตัวรับตีนแห่งชาติ
Attack!
แล้วคือมึงโดดทำไมวะ กูต้องการให้มึงสไลด์มึงก็โดด กูไม่ต้องการให้มึงโดดมึงก็สไลด์ กูต้องการให้มึงโดด มึงก็ไม่โดด เวลากูต้องการให้มึงสไลด์มึงก็ไม่สไลด์ แม่ตกตามใจกูจริงๆสงสัยต้องไปหาวิธีเล่นแม่งมาให้เยอะๆแล้ว
Shut down.
วิธีการเล่นตัวนี้
Wave breaker!
ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบ skill มันนะ เออ skill มันดูแบบซีซีหนัก แน่นดี
That breaks waves can also be the gentle touch
อืม โอ้โห damage นั่นมันเชียอะไรวะน่ะรับตีนแบบอุบาชาชั่วมาก
Initiate retreat. Ally has been slain.
นั่นแหละลูกลูกจี๊บของพ่อ <laughs> ฆ่ามัน อะไรอะ What is your dad
Our turret is under attack.
อืม มึงพิมพ์อะไรมา โปรดพิมพ์เป็นภาษาไทยด้วยเพื่อน
Our turret has been destroyed.
ว่าแม่งด่ากูแน่นอนเลย กูก็ค้ำทีมให้อยู่นะ
Okay.
โดยการรับตีน
Every battle makes me stronger. Bananas need to be peeled? Obviously. Everyone knows that. Sir! Done playing around?
อ๋อ
My turn.
เข้าใจละ โอเค ถ้าเกิดเรากด skill หนึ่งในตอนที่มันมีบ่อน้ำอยู่เนี่ย มันจะทำให้เราได้การต่อยรัวๆมา
Ally has been slain.
Superb damage!
อือหือ
Slain.
Understood.
Fight left in me.
An enemy has been slain.
ผมทน damage พวกแม่งไม่ไหวจริงๆแรงกันเกินๆก็พอเข้าใจบ้างละว่าตัวเนี้ยมันต้องแทงแบบแทงจ๋าๆเลยอะ
Launch attack.
เพราะเนื่องจากที่ว่ามันมีทั้งฮิวทั้งอะไรเงี้ย damage มันไม่ค่อยแรงอยู่แล้วตัวเนี้ย มันต้องเน้นตอดเอาเท่านั้น ก็เลยรู้แล้วว่ามันต้องเล่นอะไร เพราะฉะนั้นแล้วไปหา rune tank มาครับ ไม่ใช่สิ emblem tank
I was distracted.
ไม่ใช่กลัวนักฆ่ามา
Beware of falling coconuts. <laughs> Silly humans!
Ally has been slain.
Ow!
Enemy battle spell on.
โอเค อย่างน้อยก็ได้มาช่วยเพื่อนแล้ววะ
Turret is under attack. Our turret has been destroyed.
My ancestral power has a mind of its own, seeking out those in need.
14% แม่ ดูแบตตัวเองแล้วกูมีความสุขจริงๆ รู้สึกถึงความจี้หาย
This tail is a blessing from the sea. This water, a gift from the land.
Our inhibitor turret is under attack. An enemy has been slain. Ally has been slain.
ไลลาบอสแมป
Test me, I dare you. There's no backing out now. Uh-uh-uh! You're going nowhere!
อืม
Done playing around? My turn.
Okay. Our inhibitor turret is under attack.
Instant kill.
Killing spree!
ฆ่าไลลาได้ดีแล้ว ไปไปไป
Understood. Gather at the Lord. Understood.
Bananas need to be peeled? Obviously. Everyone knows that.
Launch attack!
Wave breaker!
Request backup. Mega kill! Initiate retreat!
อือหือ
Enemy unstoppable!
โอ้โห
Ugh.
โอเค อย่างน้อยเราก็ได้หลอดละ ยังพอมีโอกาสที่ชนะอยู่ มึงโคตรแรงเลย โอ้โห เก็บไป2 damage โคตรอุบาทมากเพื่อน
Every battle makes me stronger.
Down.
โอ้โห ปกป้องหลอดไม่ทันละ กะได้หลอดกะขึ้นบ้านอะ ไม่ทันแล้วครับ
This tail is a blessing from the sea. This body, a gift from the land. Sir! Test me, I dare you.
Ally has been slain.
Wave breaker!
Initiate retreat.
สู้มันไม่ได้แน่นอนอะในตอนเนี้ย
Beware of falling coconuts.
คนเราหายไปหนึ่งคนอะ
<laughs> Silly humans! Ow!
ทำได้แค่กันแครี่ตัวเนี้ยไม่ให้ตายอะผมอะ
Destroy the turret.
Surge! Human tools? Fine, I'll give it a try. If you insist on fighting together,
Request backup.
just don't get in my way.
Okay. Initiate retreat.
Done playing around? Much fun.
Killing spree. Initiate retreat. An enemy has been slain.
Great initiation.
อื้อหือ
Fight left in me.
Initiate retreat. Ally has been slain.
Home is the sea and the land.
โอ้โหเพื่อนเราตายไปสองแล้วเป็นตัวแบกแล้วที่ตายไปอะ ของเสียเกือบไปแล้วรอบนึง
So pointless. I just let my tail do the talking.
โอ้โห
Wave breaker!
Initiate retreat.
โอ้โห ความหวังเราคือเพื่อนกันบ้านเพียงเดียวแล้วครับ ความหวังเราลิบหลีมากครับ
Under attack.
ก่อเกิด
Gather at the Lord! Gather at the Lord!
อืม
Gather at the Lord!
รวมตัวตีดาตีหลอด
Initiate retreat.
เกมนี้ตึง <laughs> เล่นนานกว่าที่เคยเล่นอีก
Unstoppable!
Instant kill.
Well played. Our turret has been destroyed. Launch attack! An ally has slain monster kill.
Every battle makes me stronger.
Launch attack! Our base is under attack.
มาดีที่อากัส
My ancestral power has a mind of its own,
จบบ้านจบบ้านจบบ้านนั่นแหละ เล่นบ้านมัน
seeking out those in need.
เย้
Wave Breaker!
เกมที่ทรมานนี้จบลงได้สักที โดยการโดนให้เพื่อนแบก <laughs> อย่างน้อยผมก็ช่วยล่ออากัสให้มันเดินกลับบ้านไปนะแล้วไม่ให้มันตีบ้านเราแตกก็แล้วกันนะ
Victory!
อย่างผมก็มีประโยชน์อยู่ในบางทีแหละนะ ใครชอบก็กดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมีแผนที่ว่าจะเล่นหลายๆตัวมากยิ่งขึ้น แบบหลายตัวดันแรงที่ไม่ใช่อากัสตัวเดียวอะ